สวัสดีครับตามล่า EP นี้ผมมาอยู่ที่สุดทางรักแหลมฉบังครับหมายนี้ผมไม่ได้เข้ามานานเลยนะครับ และดันมาในช่วงที่น้ำลงอีกนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะหาตัวยากนะครับปรากฏว่ามีตัวเฉยไม่ว่าจะเป็นปลากระพงข้างปานหรือว่าปลาสลิดหินก็โดนแบบงงๆแถมยังได้ปลาเนื้อดีอย่างปลาสีขนอีกต่างหากถือว่าฟุกของแท้แหมมาได้ยังไงเนี่ย
ครับ นี่ test ครับโดนครับโดนครับนี่ครับ test โดนครับ โอ้ย เนี่ยอาจจะเป็นสลิดหินครับอุ้ย เฮ้ยมีสลิดหินว่ะ สองตัวเลย แท้ครับนี่ครับไอ้ขนครับไอ้ขนมาแล้วนี่สวยๆครับ ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ กวนนะน่าจะสนุกนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆครับ
ตามล่ากับ Mr. sun
อุ้ยไซส์ใหญ่มากมันสะบัดสายขาดแล้ว โอ้ เฮ้ยได้ตัวใหญ่แมงดาทะเลครับโอ้โหอันนี้ลูกเล็กอ่ะ นี่ครับลูกใหญ่ครับโอ้โห โดนครับโดนครับแล้วนี่ตัวที่ต้องการครับไซส์ ประตูมา โดนครับโดนครับโดนนี่มาทุกรอบเลย ไซส์สวยๆครับเนี่ยทุกรอบเลยครับ สวัสดีครับตามล่ากับ Mr. sun ครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่สุดทางรักแหลมฉบังนะครับผมวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผมไม่มีคนนะ อีกทั้งนะครับน้ำลงเยอะนะครับวันนี้นะน้ำลงเยอะมากเลยครับผมมาถึงประมาณช่วงเที่ยงแล้วครับ โอ้โห นะน่าจะมีเวลาสัก2 ชั่วโมงนะ น้ำตรงแบบนี้นะครับตัวที่จะหาปลาเนาะน่าจะตีเป็นแบบนี้ครับตามโขดหินเนี่ยครับผมตีออกไปข้างนอกนะฮะหาพวกเห็ดโคนนะ เดี๋ยวลองลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรมั่งไหมเนาะ นะครับผมไปเดี๋ยวลองมาเช็คหมายก่อนนะครับไปครับ อันนี้ครับก่อนที่จะไปมุมนู้นนะครับเดี๋ยวลองมา test ฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยครับ บนสะพานแบบนี้นะครับผมมา ลองหาดูนะครับจะโดนตัวไหมนะ ครับผมมา นานแล้วหมายนี้ไม่เข้านะแต่ว่าจังหวะวันนี้ไม่ค่อยดีนะ มาแล้วก็น้ำมันลงนะครับผม มาถึงก็เที่ยงแล้วนะ ตอนนี้ ลองลุ้นกันครับดูจะโดนไหม โอ้โหแป๊บ ได้อยู่ครับ ไม่ไหวไม่ไหวเจอปลาแป้นนะครับปลาแป้นกวนครับเนี่ยแพ็คคู่เลยครับ นี่ครับ test ครับนี่ test ครับโดนครับโดนครับนี่ครับ test โดนครับ โอ้ย ไอ้ข้างปานตัวเล็กครับไม่มีตัวเฉยเลยนะ มา นี่ครับมาใช้เหยื่อกุ้งสดนะครับ นี่ผมใช้เหยื่อกุ้งสดนะลอง test ดูนะครับเผื่อมีพวกสลิดหินตะกรับนะครับผมนานแล้วไม่เข้าน้ำหมายนี้นะ หมายสุดทางลักแหลมฉบังนะครับผมมาในจังหวะที่น้ำมันลงเยอะนะ เนี่ยน้ำลงเยอะครับ ถ้าไม่มีตัวอาจจะต้องไปตรงโขดหินตรงนู้นนะครับแล้วตีออกไปนะ เดี๋ยวลองหาใกล้ๆก่อนนะ ลอง test ใกล้ๆกันก่อนว่าจะโดนไหม โอ้ยเนี่ยเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยว่ายอยู่ข้างๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองลุ้นกัน แปลกๆอ่ะ ไม่กินเลยนะแปลกมากเอามาละมาละ มาละอาจจะเป็นสลิดหินไหม มันไม่ได้ลากแรงเนี่ยตึ๊ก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 เนี่ยอาจจะเป็นสลิดหินครับอุ้ย เฮ้ยมีสลิดหินว่ะสองตัวเลย เอาวะเอาวะเอาวะ อาจจะไม่ต้องไปนู่นนะครับหาสลิดหินนะครับนี่ โดนแล้วโดนแล้วมา ไปครับมาลุยครับนี่ หย่อนเลยครับกุ้งสดกุ้งสด ปลาเล็กครับปลาเล็กๆพวกปลาแป้นเยอะมากนะรบกวนนะครับ เดี๋ยวขออีกรอบนึง ขออีกสักแป๊บนึงครับว่าเป็นยังไง เฮ้ยอันนี้เหมือนไม่ใช่เฮ้ยอันนี้เหมือนไม่ใช่นี่ว่ะ ไม่ใช่ปลาแป้นอ่ะไม่ใช่ปลาแป้นว่ะเอ้ยใช่เฮ้ยปลานี่ครับ นี่ข้างปานครับข้างปาน โอ้โหเนี่ยโดนครับโดน เนี่ยข้างปานครับโดนครับโดน นะมุมนี้นะครับไปเดี๋ยวลุยกันครับ โอเคมาครับนี่ครับนี่ไอ้มุมนี้โดนข้างปานตัวที่สองแล้วนะครับ เนี่ย สองตัวแล้วครับมาเดี๋ยวลองดูหน่อยทีนึง ข้างปานครับ สวยๆนะ โอ้ยปลาแป้นมากวนนี่ละ ดูว่าการแบบนี้ไม่ใช่ปลาแป้นเฮ้ยปลาแป้น โอ้ยอย่างนี้ปลาแป้น อย่างนี้ปลาแป้น โอ้ยมาหลุด โอเคมาลุ้นต่อครับ ไม่ต้องไปตกไกล <laughs> หย่อนใกล้ๆกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอ้โหปลาแป้นลากแน่นอนอย่างนี้ ดูว่าจะมีตัวอื่นมากินไหม อาการเหมือนไม่ใช่ปลาแป้นนะเหมือนไม่ใช่นี่อุ้ยหางเหลืองครับหางเหลืองโดนครับอุ้ยไอ้สีขนครับสีขนโอ้โหนี่ครับโดนแล้วไอ้สีขนครับ สีขนมาแล้วนะครับตัวแรกของสีขนนะครับผมนะได้สลิดหินสองนะปลาไอ้ข้างปลานะอังเกยนะสองตัวแล้วก็ตัวนี้ครับมาแล้วครับ สีขนครับ อุ้ยเนื้อแน่นนะสวยอยู่ เฮ้ยนึกว่าปลาแป้นกินนะครับเนี่ยนึกว่าปลาแป้นนะโดนนะครับ เนี่ยจังหวะแบบวันธรรมดาไม่มีคนเลยนะครับแล้วน้ำลงนะคนก็เลยไม่มากันเนาะ ลองตกมั่วๆนะครับวันนี้นะโดนเฉยนะ ปลาไอสีขนนะตัวหนึ่งนะมา ไปเดี๋ยวดูต่อ โอ้ ปลาแป้นครับปลาแป้นเล่น แป้นเล่นนะครับปลาแป้นเล่นนะครับ ปลาแป้นมันคาบเล่นนะ กลัวนะครับ นี่ปลาแป้นเลย ตึกเลยเว้ย โอ้ นี่น่าสนนะน่าสนเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไปน่าลุ้นนะอาการเหมือนเป็นปลาแป้นก็จริงนะครับแต่บางทีความรู้สึกนะเหมือนไม่ใช่นะเดี๋ยวต้องลองลุ้นดูนะ เดี๋ยวใกล้ๆเลยครับ ใกล้ๆเลย ของแท้ครับนี่ครับไอ้ขนครับไอ้ขนมาแล้วนี่สวยๆครับ ไอ้ขนตัวที่สองนะมา นี่ไอ้ขนนะว่าแล้วครับว่าอาการมันเหมือนแบบบางทีไม่ใช่ปลาแป้นนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีครับมา ไหล อันนี้ปลาแป้น ไงปลาแป้นอีกแล้ว โอ้ยว่าแล้ว นี่อาการแบบตึกๆแบบนี้ครับสลิดหินครับโดนนะครับมา นี่ครับลองดูบรรยากาศแบบนี้ครับผมไม่มีคนนะครับนะฮะ จังหวะคิดว่าจังหวะไม่มีคนมากกว่านะแล้วก็ไม่มีคนมากวนเนาะ มันก็เลยพอได้ตัวนะครับวันนี้นะ ดูอาการนะบางทีเนี่ยดูว่าเป็นปลาแป้นหรือว่าปลาสลิดหินอันนี้ปลาสลิดหินนะ ติ๊กติ๊กติ๊กแบบเนี้ย เตรียมวัดโอ้โหไม่โดนนะปลาสลิดหินนะติ๊ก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 แบบเนี้ย มีโอกาสนะมีโอกาสนี่ ถ้าไม่โดนล่างนะอุ้ยอันนี้ปลาแป้นครับ อุ้ยนี่ปลาหางเหลืองอุ้ยไม่ใช่ อังเกยแล้วอังเกยมา นี่ครับข้างปานครับข้างปานสวยๆนะ อุ้ยโดนหลายตัวแล้วนั่นเนี่ย เนี่ยฮะทั้งสลิดหินนะครับ อังเกยสองนี่ครับ แล้ว นี่ครับบรรยากาศแบบนี้นะครับผมวันแบบเงียบๆแบบนี้นะไม่มีคนนะวันธรรมดานะแล้วก็น้ำมันลงนะครับคนก็เลยไม่ค่อยมากันนะน้ำลงแล้วเป็นวันธรรมดาด้วยนะไม่ใช่วันหยุดนะ เนี่ยปลาแป้นเอาอีกแล้วครับลากอีกแล้วครับ โอ้โหลากโอ้ คือลากบางทีลากแรงๆเนี่ยอาจจะเป็นพวก ปลาสีขนได้ด้วยนะ บรรยากาศสวยๆครับมาแบบนี้นะ ต่อลุ้นต่อเลยครับนี่ บ่อลงไปครับ ประมาณนึงนะ ปลาแป้นชอบลากนะครับเดี๋ยวรอลุ้นก่อน นี่ปลาสลิดหินครับปลาสลิดหินแน่นอนเนี่ยมันตึ๊กตึ๊กตึ๊กแบบนี้โดนนะครับนี่ ครับ พอตกนานๆก็จะรู้อาการนะ สลิดหินมันจะกินประมาณนี้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปลาเนี่ยครับเฮ้ย ปลาแป้นกับปลาหางเหลืองไอปลาสีขนอ่ะมันลากคล้ายๆกันเลยนะ มันกินแล้วมันลากเลยนะ โอเคครับพักยกแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ memory มันหมดนะซื้อมาอันนึงแล้วก็มันก็ใช้ไม่ได้นะไม่ตรงสเปคนะครับก็ mem นี้มันน้อยครับนิดเดียวเองครับถ่ายแป๊บเดียว ก็เต็มแล้วครับก็เลยต้องมาถ่ายออกนะ โอเคเนี่ยเมื่อกี้ตกอยู่ปลายๆตรงนู้นนะครับผมมา เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยครับไปครับผม
ตามล่ากับ Mr. sun ความเดิมตอนที่แล้วนะครับมาถึงก็ลองเดิน test ดูเลยนะครับผมปรากฏว่าโดนปลากระพงข้างปานมาตัวหนึ่งนะครับ
นี่ครับ test ครับ นี่ test ครับโดนครับโดนครับนี่ครับ test โดนครับ โอ้ย
หลังจากนั้นก็มารัวๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดหินนะครับ
เฮ้ยมีสลิดหินว่ะ สองตัวเลย
หรือว่าปลาสีขนนะครับไม่คิดว่าจะโดนนะครับ
โอ้โหนี่ครับโดนแล้ว สีขนครับ
วันนี้ก็โดนจนได้นะครับอ้าวพักเสร็จแล้วเรามาลุยกันต่อเลยครับ
ขนมาแล้วนะครับตัวแรก โอเคเนี่ย เดินมาเรือก็มาจอดพอดีเลยครับจะได้ตกไหมครับเนี่ยครับมา โอเคไป ลุยลุย มาครับนี่หลังจากพักยกมานะครับไปลุยต่อเลยครับกุ้งสดเหมือนเดิมนะ ไป ลุยเลย กลับมาปุ๊บปลาแป้นมาเต็มเลยครับตอนนี้ แหม ไปลุยครับมา นี่ครับหลุมเดิมนะครับ หลุมเดิมตรงนี้ครับ จะเป็นยังไงครับ จะโดนสลิดหินอีกไหม โดนครับโดนโอ้ยอังเกยครับอังเกย นี่ครับนี่ครับโดนอีกแล้วมา สวยๆครับ อันล่างปลาแป้นนะอันบนมันเป็นนั่นนี่ นี่ครับข้างปานนะข้างปาน โอ้ยไม่เข้าปากนะเกือบ โดนปลายปาก เนี่ยสวยอยู่นะวันเนี้ย เนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยเอาอยู่ครับสวยๆเลยนะ ไป เชือดบายลุยต่อนี่อังเกยครับอังเกยเมื่อกี้ ข้างปาน ข้างปานน้อยไม่ใหญ่มาก มา ลองดูครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับโอ้ยไอหางเหลืองครับนี่ไอ โอ้โหสวยๆครับนี่ครับสีขนสีขนโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับนี่พักยกแล้วก็โดนเลยครับสองตัวแล้วครับมา สีขนโอ้โหปุ๊บลากเลย นี่ฮะ ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ กวนนะน่าจะสนุกนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆครับ โอเคครับมาลุยต่อครับ เนี่ยพักยกแล้วโดนไปแล้วสองตัว ลองลุ้นดู ปลาแป้นมันกวนเยอะนะ นี่กวนอยู่ละ โอ้ยสีขนสีขนสีขนไม่ใช่ปลาแป้นครับนี่ครับโดนอยู่แล้วครับ ว้าวสวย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 หลุด นี่มาแล้วสีขนสีขน นี่ครับมา พักยกแล้วก็ตัวที่สามครับเดี๋ยว ลองลุ้นอีกนิดนึงนะ <laughs> ทำไม่ได้จริงๆก็อาจจะรีบกลับบ้านละเอ้ยจ้ะแต่ก็พอได้ตัวนะบอกให้ ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะนี่โอ้โหสี่คนกี่ตัวเนี่ย3 4 5ตัวนี่อังเกยสลิดหินสวย แม่ เนี่ยดูครับ อาศัยร่มเงาตัวนี้นิดนึงนะยายๆไหมวางของ ไปลุยต่อแม่ โอเคเนี่ยหลุมเนี้ย คือ มันต้องจับจังหวะนะ มันบางทีโอ้ยดูอาการก่อนนะว่ามันเป็นปลาแป้นหรือว่าปลาอื่น ถ้าเป็นปลาอื่นเราก็ลองวัดได้ อันเนี้ยเหมือนปลาแป้นล่างนะเหยื่อหมดแล้วชิ้นหนึ่งอะ ขอลุ้นอีกทีหนึ่ง อะไรครับอะไรครับ ขอแรงๆหน่อยครับ ถ้าไม่แรงเนี่ยมันไม่ใช่นะมันต้องแบบตึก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 นะ อย่างเงี้ยเหมือนปลาแป้นลากอยู่นะเนี่ย โอ้ยอันนี้แปลกแปลกนี่แปลกนี่แปลก คอยทีดิเยอะคอยทีดิ ไม่ใช่ โอเคไปลุยต่อครับนี่ วันนี้ก็โอเคนะเพราะว่าพอได้ตัวนะครับผมมา เนี่ยวันที่แบบวันธรรมดาไม่มีคนและน้ำลงด้วยครับคนก็เลยไม่มากันนะ ก็ตกคนเดียวครับนี่ ตกคนเดียวครับแล้วก็ปลาแป้นเยอะด้วยนะ มันมากวนนะครับ แต่ก็ใช้เทคนิคแบบใส่เหยื่อเยอะๆนะนี่ แล้วก็ปล่อยให้มันลากไปลากมาเดี๋ยว ดูอาการมันแรงๆก่อนไม่ใช่อ่ะตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ปล่อยก่อนนะครับขอแป๊บนึงอ่ะ ปล่อยเรียบร้อยครับมาลุยต่อ คือปล่อยให้มันกิน ลากไปลากมาครับ คือปลาแป้นมันลากอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเป็นปลาอื่นกินเนี่ยมันจะหนักขึ้นมานิดนึงเนี่ยปลาแป้นเนี่ย ถ้ามันหนักขึ้นนะตึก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 เนี่ยน่าสนนะโอ้โหมันลากมันเกิน ติดไปแล้วด้วยนะ <coughs> ไปครับมา จังหวะอย่างนี้เดี๋ยวลองตีไกลดูนะครับ ลองตีไกลดูนะ ปลาแป้นเริ่มเยอะครับเริ่มเยอะละ ทีนี้ก็ ตัวก็พอได้นะครับผมได้เยอะอยู่นะ ทั้งสลิดหินนะครับปลานี่ ปลาสีขนนะแล้วก็ข้างปลานะ ได้มา3ตัว3ประเภทเนี้ยนะ มา แต่ลองตีดู อ้าวทำไมสายไม่ตึงสักทีอ่ะ แปลกๆตึงละ โอ้ดึงครับดึงทีนึงครับ ปล่อยก่อนครับ มันเหมือนมี มันใช้เวลานะ เนี่ยมันดึงนะเมื่อกี้ลากเนี่ยลากครับแล้วก็เป็นพวกปลาแป้นครับมันลากอยู่นะ มันลากสายอยู่นะครับ แต่ไม่วัดเฉยๆนะ นี่ครับ ติดไหม มันจะเป็นปลาแป้นหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกนะ เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาก่อนเหมือนจะโดนนะครับ ปลาแป้นหรือเห็ดโคนอ้าวโดนนะเห็ดโคนเปล่า นี่ครับเห็ดโคนครับโอ้โหมันลากจุ๊บตัวเล็กอะ เฮ้ยเห็ดโคนตัวเล็กกว่า เอาหมดนะครับนี่เอาหมดสวยๆสรุปหมายนี้ไม่มานานนะตีไกลก็มีเห็ดโคนอยู่นะครับอ๋อ ไม่ได้โดนอันนี้ด้วยนะ นี่เกี่ยวหัวด้วยนะไม่ได้โดนปากเลยอ่ะ โอเค สวยๆไป เนี่ย <coughs> โอ้ย นกนางนวลบินสวยมากเลย เนี่ยโอ้มันโฉบมาแล้ว สวยมากนะครับ ไปแล้วครับแม่ ไปลุย ต่อครับมา สวยนะ ทำไง ไปแล้ว ใหญ่มากเลย ได้ ปลาแป้นเริ่มกวนเยอะมากเลยครับมาโอเคครับได้เวลาแล้วนะครับผมปลาแป้นกวนเยอะนะครับผมพอมีตัวนะครับไม่น่าเชื่อนะปกติถ้าน้ำน้อยๆแบบนี้เนี่ยปลาไอ้พวกปลาสีขนอ่ะไม่น่าจะได้นะ วันนี้โดนเฉยเลยครับผมหลายตัวด้วยนะครับ มีสลิดหินปลาสีขนนะครับแล้วก็ปลาข้างปานเนาะ โอเคครับผมได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับผมนะครับนี่ครับหมายนี้นะหมายสุดทางรักแหลมฉบังนะครับผมหมายนี้ก็นานแล้วไม่ได้เข้าเนาะก็รอบนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะครับขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย